เคยมีคำถามว่า ทำไมจึงต้องปฏิบัติธรรม สงสัยไหม <laughs> ทำไมจึงต้องปฏิบัติธรรม มันเป็นคำถามที่ ที่น่าที่หาคำตอบนะ เพราะบางท่านก็ไม่รู้ปฏิบัติธรรมไปทำไม เห็นเขาทำกันแล้วก็ทำบ้าง เขาเรียกปฏิบัติธรรมแล้วก็เรียกปฏิบัติธรรมบ้าง ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่ออะไร พอเขาถามผมว่าทำไมจึงต้องปฏิบัติธรรม ผมก็ย้อนถามกลับไปให้เป็นแนวคิด ว่า แล้วทำไมเราจึงต้องมีความทุกข์ ทำไมจึงต้องปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมทำไม เราก็ต้องย้อนถามว่า ทำไมเราจึงต้องเป็นทุกข์ และเราเป็นทุกข์ไปทำไมกัน ก็เป็นคำตอบ การปฏิบัติธรรมเนี่ย เป้าหมายสูงสุดก็คือ การพ้นทุกข์นั่นเอง ซึ่งมันเกี่ยวกับตัวเราทุกคนเลย ที่เกิดมาในโลกนี้ ก็มุ่งแสวงหาความพ้นทุกข์ ส่วนเรื่องความสุขนั้นเราก็ ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ เพราะเมื่อจิตใจเราพ้นจากความทุกข์ได้แล้วก็ความสุขมันก็เกิดขึ้นเอง ที่สุดแห่ง ความทุกข์ก็คือความไม่ทุกข์นั่นแหละ ไม่ทุกข์ก็คือจะเรียกภาษา สมมติว่าเป็นสุขนะเป็นสุขกันนะ ที่สุดแห่งกองทุกข์ก็คือนิพพาน นะก็คือไม่ทุกข์ ก็มันมีปัญหาอย่างนี้แหละชีวิตเรา ไม่ทุกข์ทางด้านร่างกายก็ทุกข์ทางด้านจิตใจ บางทีกายก็ไม่ทุกข์ แต่ใจเนี่ยเป็นทุกข์ได้ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวต่างๆในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เป็นเรื่องสังคม เรื่องของภัยพิบัติ เศรษฐกิจ การเมือง การทหาร มีหลายอย่างนะ ที่จริงมันเป็นสิ่งที่นอกตัวเราแต่เราสามารถที่จะ เอามาทำให้เราเกิดความทุกข์ทางใจได้ เห็นไหมบางคนสบายสบายดีอยู่นะกายก็ดีใจก็ดี ก็ยังแสวงหาความทุกข์ที่อยู่นอกตัวเอามาใส่จิตใจเรา ไม่อย่างกับเราไม่มีเครื่องอยู่อย่างนั้น คือคนเรามันแปลกนะจะต้องหาเครื่องอยู่สักอย่างหนึ่ง ให้มันเป็นทุกข์ให้จนได้ไม่งั้นมันจิตใจมันจะเหงาจะว่างเปล่ามันจะไม่มีไม่มีอะไรเร้าจิตเร้าใจ เคยไหมบางทีเราสบายสบายดีอยู่เนี่ยสักพักเดียว เดี๋ยวใจเราก็คิดละ หาเรื่องทุกข์ใส่ใจละ ไม่ทุกข์เรื่องตัวเราก็เอาคนข้างๆ คนข้างๆตัวเราเขา ไม่น่ามาว่าเราเลยเขา ไม่ยุติธรรมกับเราเขาทำอย่างนั้นได้ยังไง เนี่ยเขาไม่น่าเป็นอย่างนี้ คำว่าเขาเนี่ยมันมันแหลมนะ เขาเนี่ยมันก็ทิ่มแทงใจเรา เขาอยู่ข้างนอกแต่ว่า เขาไม่รู้เรื่องเลยนะแต่มันทิ่มแทงใจเราให้เจ็บช้ำ เพราะไอ้เขาเนี่ย ไอ้เขาเดียวเพราะว่าเขาคู่เนี่ยโอ้ นั้นอย่าไปโทษเขา โทษเราเนี่ยแหละไปเอาเขามาทิ่มใจเรา แล้วก็บอกเนี่ยคือเครื่องอยู่แล้วคนเราก็แปลกนะเครื่องอยู่ของคนเราเนี่ยจะเอาเป็นความสุขก็ไม่ได้นะ เราเอาเรื่องที่มันเจ็บช้ำน้ำใจคิดแล้ว นั่งหน้าเศร้า นั่นแหละ ทุกข์ทางด้านร่างกายก็มากพอสมควรแล้ว ความแก่ความเจ็บความตาย ไม่มีใครหนีพ้น ทุกข์ทางด้านจิตใจ แม้เราไม่แสวงหามาจากข้างนอก มันก็ทุกข์อยู่แล้วในจิตใจเราคิดนึกขึ้นมาเป็นความโลภความโกรธความหลง แล้วก็ทุกข์ภายนอกที่เกิดจาก สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา คนเราเลยเกิดขึ้นมาอยู่ในกองทุกข์แบบนี้เพราะว่าเราวางจิตวางใจไว้ไม่ถูกต้อง จึงต้องอาศัยการปฏิบัติธรรม อาศัยการปฏิบัติธรรม เพื่อแก้ปัญหาทางด้านจิตใจเรา ปัญหากายปัญหาจิตปัญหาสิ่งแวดล้อมนี่แหละมันรุมเร้าเราจะทำยังไง ถ้าเราไม่ไม่มีอุบายที่จะออกจากปัญหาเหล่านี้ได้ ก็ต้องมีการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือการ มารู้จัก โลกและก็ชีวิตตามความเป็นจริง รู้จักตัวเราตามความเป็นจริง การปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติตนเอง เป็นการทำบุญให้กับตนเอง เราเคยทำบุญจากนอกตัวเรามามากแล้ว ทำบุญกับพระทำบุญที่วัดและก็บุคคลอื่น แต่สุดท้ายเนี่ย เราก็ลืมทำบุญให้กับจิตใจเรา ทำข้างนอกดีใจเราก็ยัง ยังไม่มีความสุขยังไม่เข้าถึงบุญ ส่วนการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นการปฏิบัติที่ตัวเรา ทำบุญให้กับตัวเรา เพราะว่าบุญที่แท้จริงนั้นมันอยู่ที่ใจ ข้างนอก เราจะถวาย เหตุปัจจัยต่างๆภัตตาหารหรือ ปัจจัยเป็นเงินเป็นทองให้กับพระคุณเจ้าแต่ถ้าใจเราไม่มีปีติไม่มีความสุขตรงนั้นมันก็ไม่เป็นบุญ ของบางอย่างที่เราไปให้คนอื่นเนี่ย ของนั้น มีคุณค่ามีราคามาก ให้เขา แต่ใจเรายังเศร้าหมองอยู่ เขาจะใช้ของเราไหมเนี่ยเราสาหามา ราคาแพงๆของที่ให้ ราคาแพงแต่ใจเราไม่ยินดีในการให้มีความสงสัย มันก็ไม่ได้บุญ <laughs> ไม่ได้มีความสุขกับของที่ให้เลย ส่วนของที่ให้คนอื่นเขาเป็นของเล็กๆน้อยๆราคาถูกๆดูแล้วไม่ค่อยมีคุณค่าแต่ใจที่คิดจะให้เนี่ย เป็นสิ่งที่มีคุณค่า มากกว่าสิ่งของที่เราให้ด้วยซ้ำไป เนี่ยการทำใจเป็นบุญง่ายๆแต่จะคิด วางใจให้ถูกต้องอย่างนี้ได้นั้น จะต้องมีสติ <laughs> สติ จะสามารถพลิกจิตใจเราเนี่ย จากร้ายมากลายเป็นดีได้ นั่นสิ่งที่เราจะมองว่ามองให้เป็นชีวิตในแง่บวกมองให้มีความสุขนั้นขึ้นอยู่ที่จิตใจ แต่สติเนี่ยมันช่วยทำให้ใจเราเนี่ย มันดึงเอาสิ่งนั้นมาใช้ได้ ในภาวะที่คับขัน เพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญหลักๆเนี่ย วิธีการต่างๆเนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือการเจริญสติ ต้องมีสติให้สติมันเจริญก่อน เจริญในจิตใจเรา การเจริญสตินี่เป็นสิ่งที่ คิดว่าง่าย มันง่ายที่ว่า มันทำที่ตัวเรา เจริญสติทำที่ตัวเรา ทำเวลาไหนก็ได้ สถานที่ใดก็ได้ สติสามารถเกิดขึ้นได้เสมอๆจะแต่งชุดสีอะไร ก็ได้ทั้งนั้น <laughs> ขอให้แต่งตัวมาก็แล้วกัน <laughs> จะบวชหรือไม่บวช ก็ปฏิบัติได้เจริญสติได้ จะเป็นคนป่วยคนไข้คนพิการ หรือมีปัญหาสักเท่าไหร่ก็ตาม ถ้ายัง จิตใจไม่เป็นอะไรไม่เป็นคนที่บ้า เมาสลบ หลับ <laughs> เจริญสติได้ทั้งหมดอะ ในชีวิตประจำวันก็ทำได้ สามารถทำกับการปฏิบัติงานก็ได้ งานที่บ้าน งานในที่ทำงาน เราสามารถนำการเจริญสติมาใช้ได้ ภายในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่าฝากธรรมะไว้ที่วัด ไว้ที่พระหรือไว้ที่ใดที่หนึ่ง อย่าไว้ที่สถานที่ ที่ตัวเราเนี่ยเราอยู่ตรงไหนตรงนั้นเนี่ยเราสามารถมีสติได้เสมอๆอย่างเช่นเวลาเรานั่งเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย เราสามารถฝึกสติได้ทันทีเลย เรานั่งเนี่ยเป็นแค่เรารู้สึกว่านั่งเนี่ย สติเกิดแล้วเป็นการปฏิบัติธรรมแล้วในปัจจุบันนี้เลยนะ ในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเราอาศัยการนั่งการนอนการยืนการเดิน การดื่มการเคี้ยว การก้มเงยแต่งเนื้อแต่งตัว จะประกอบภารกิจอะไรก็ตามเนี่ย ให้ใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจากชีวิตปกติ เปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าเติมความรู้สึกลงไปในขณะปัจจุบันนั้น ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันหรือการเจริญสติในชีวิตประจำวันแล้ว เพียงแค่เพิ่มความรู้สึกไปนั้น รู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ก็ได้ปฏิบัติแล้วนะ มันต่างกันกับสิ่งที่เราผ่านมา คนที่ไม่ ฝึกสติในชีวิตประจำวันเนี่ย เวลาเดิน เวลานั่งเวลานอนเวลายืนเวลาเคี้ยวเวลาดื่ม เวลาแต่งเนื้อแต่งตัว เวลาพูดเวลาคิด ก็ขาดความรู้สึกตัว นั่นคือสิ่งที่เคยชินที่ผ่านมา แต่เราเติมความเคยชินใหม่ๆเพิ่มความรู้สึกตัวไปอีกหนึ่ง อีกหนึ่งหน่วยท่านเอง เป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันทันทีเลย หรือ เวลาเราคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็ตามในใจเนี่ย เพียงแค่เรามีสติรู้ทัน นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมเป็นการดูจิตดูใจด้วยซ้ำไป แต่ที่ผ่านมาเนี่ย เราคิด เรื่องราวต่างๆเราไม่เคยรู้ตัวเลยนะเราจึงมีการคิดฟุ้งซ่านเตลิดเปิดเปิง คิดเรื่อง ราวต่างๆที่ทำงานแล้วก็ไปนอนคิดต่อที่บ้านก่อนจะหลับก็หลับไม่ได้เพราะมันคิดเยอะ เพราะเราขาดสติ คอย กั้นกระแสของความคิด ที่มันมักมาปรุงแต่งใจโดยที่เราไม่ได้เชื้อเชิญ แม้จะหยุดคิดพยายามหยุดคิดมันก็ไม่หยุด เพราะว่าคิดให้มันหยุดคิด เป็นความคิดซ้อนความคิด มันไม่หยุดหรอก ถ้ามีสติรู้ทันนั่นมันเป็นการ ตัดกระแสของความคิดให้หยุด แต่ก่อนคิดแล้วไม่ค่อยรู้สึก แต่พอเราฝึกสติแล้วในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกทันความคิดตัวเองมากยิ่งขึ้น เราต้องสร้างความเคยชินแบบใหม่ จากการที่เรา เคลื่อนไหวแต่ละครั้ง ไม่รู้ตัว เปลี่ยนเป็นมารู้ตัวบ้าง สร้างความเคยชินที่จะ คิด แบบไม่รู้ตัวให้มารู้ตัวบ้าง เราจึงเป็นคนที่ โกรธฟรีไปคิดฟรีไปทุกข์ฟรีๆไปเพราะเราขาดสติ ถ้าขาดสติเนี่ยจะโกรธจะทุกข์จะคิดแล้วก็ตาม เพียงมีสติขึ้นมาเท่านั้นเอง เป็นการเปลี่ยนความเคยชิน จากการหลงลืมสติเป็นการมีสติทันที วันละเล็กวันละน้อย มันเผลอมันลืมไปก็ผ่านไป เราก็เริ่มรู้สึกเอาใหม่ได้ มันเผลอไป คิดไปมาก เดินไปไม่รู้ตัว เรานึกขึ้นได้แล้วก็มารู้สึกมันก็ได้คะแนนจากการมีสติในการรู้สึกในปัจจุบันนั้น ชีวิตจะอยู่ปัจจุบันอยู่เสมอๆเพราะเราหมั่นที่จะใส่ใจที่จะรู้ตัวรู้ตัว ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราสามารถทำได้เลย มีตรงไหนบ้างที่เราทำไม่ได้นอกจากเราหลับ คนเมาคนหลับ คนสลบ <laughs> คนบ้าคนนี้ไม่ค่อยรู้ตัว เรา พ้นจากภพภูมิตรงนั้นแล้ว <laughs> ออกมามีภูมิใหม่ภูมิที่มีความรู้ตัว เนี่ยเติมธาตุรู้ให้มากหน่อยในชีวิตเรา เรามีธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ก็ยังไม่พอนั่นส่วนร่างกายเรามีจิตคือมีธาตุรู้ มีธาตุรู้ <laughs> เราก็จะมีการพัฒนาจิต จากคนที่มีความทุกข์มากมาเป็นทุกข์น้อยจากคนฟุ้งซ่านมากลายเป็นคนสงบจากคนที่ชอบยึดมั่นถือมั่น มากลายเป็นคนที่มักจะปล่อยวาง รู้จักตัวเราเองมากยิ่งขึ้น